ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่201จากตอนที่แล้ว ที่พระแม่เพรีทูลถามพระเจ้าจุลนีดังนี้ ก็ด้วยปรารถนาจะให้ท้าวเธอ ทรงอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์ในอดีต เมื่อครั้งที่พระอนุชาติขินะราชกุมาร สามารถประหารฉัพพิพราหมณ์ผู้ทรยศ ด้วยการใช้พระขรรค์ตัดศีรษะฉัพพิพราหมณ์ ในที่สุดทรราชแห่งปัญจาลนคร ก็ถึงกาลอวสาน ด้วยคมพระขรรค์ของตนเอง ที่เคยมอบให้แด่พระติขินะราชกุมาร ภายหลังประหารฉัพพิพราหมณ์สำเร็จแล้ว ติขินะราชกุมาร ทรงสั่งให้ราชบุรุษ นำร่างของฉัพพิพราหมณ์ ออกไปให้พ้นท้องพระโรง แล้วชำระท้องพระโรงให้สะอาดดังเดิม ตลอดทั้งพระนคร ก็ให้ประดับประดาอย่างงดงาม เพื่อประกาศข่าวดีว่าบัดนี้ จอมทรราชผู้ล้มล้างบัลลังก์ของพระราชบิดามหาจุลนี ได้ถูกล้างชีพแล้ว เวลานั้น อำมาตย์ทั้งหลายต่างลงความเห็นว่า จะถวายพระราชบัลลังก์แห่งปัญจาลนคร คืนให้แก่พระติขินกุมาร แต่ความเห็นนี้ ได้ถูกคัดค้านโดยพระนางสลากเทวี พระนางทรงแย้งว่า จุลนีกุมารผู้เป็นเชษฐาของพระติขินมนตรี ก็ยังมีชีวิตอยู่ และดำรงอยู่ในฐานะราชบุตรเขย ของพระเจ้ากรุงมัทราชอีกด้วย ฉะนั้นจึงไม่ควรให้ลูกติขินกุมาร ขึ้นครองราชย์ก่อน เพราะถือว่าผิดโบราณราชประเพณี ที่ประชุม ต่างรับรองความเห็นของพระนาง แล้วเริ่มปรึกษาหารือกัน ถึงเรื่องที่จะอัญเชิญพระจุลนีราชกุมาร กลับมาครองราชบัลลังก์ เพื่อเป็นมิ่งขวัญของชาวอุตรปัญจาลนครสืบไป ภายหลังจากที่พระจุลนีราชกุมาร ทรงได้รับการสถาปนาเป็น พระเจ้าจุลนีพรหมทัตแล้ว พระติคินกุมาร ก็ทรงมีความจงรักภักดีในพระเชษฐาธิราช คอยส่งเสริมและสนับสนุนราชกิจ ของพระเชษฐาอย่างดียิ่ง แม้ภารกิจในการสร้างกองทัพอันเกรียงไกร เพื่อความเป็นอธิราช เหนือชมพูทวีปของพระเจ้าจุลนี ก็ได้อาศัยพระติขินมนตรีนี่เองเป็นกำลังสำคัญ จากเรื่องราวเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงเป็นที่มาของคำถามที่พระแม่เพรี ได้ทูลถามพระเจ้าจุลนีว่า พระอนุชาของมหาบพิตรนะ ทรงมีโทษอันใด ไฉนพระองค์จึงทรงดำริว่า จะส่งให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นลำดับที่สาม พระเจ้าจุลนี มีพระดำรัสตอบพระแม่เพรีว่า พระแม่เจ้า คุณงามความดีของติขินมนตรีนั้นมีมาก ฉันซาบซึ้งแก่ใจดี ไม่เคยลืมเลย แต่เธอก็มีข้อเสียอยู่มากทีเดียว และข้อหนึ่งที่สร้างความลำบากใจให้แก่ฉันอย่างยิ่งก็คือ เธอมักคุยอยู่เรื่อยว่า พระราชาพระองค์นี้น่ะ ข้าพเจ้าเป็นผู้สถาปนาขึ้นสู่ราชบัลลังก์เอง พระราชาทรงอิสริยยศอันยิ่งใหญ่ และได้รับความสุขในบัดนี้น่ะ ก็เพราะข้าพเจ้านี่แหละ แม้ในคราวที่ต้องเข้าเฝ้า เธอก็สำคัญว่าฉันน่ะเป็นเด็กไป เธอใคร่จะมาก็มา ไม่พอใจจะมาก็ไม่มา เพราะโทษนี้แหละพระแม่เจ้า ฉันจึงตัดสินใจ ที่จะส่งเธอให้ผีเสื้อน้ำน่ะ ต่อจากนั้น พระแม่เพรีก็ทูลถามถึงโทษ ของธนูเสก ผู้เป็นบุตรของพ่อครัว ซึ่งเป็นพระสหายร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเจ้าจุลนีว่า ขอถวายพระพร ธนูเสกกับมหาบพิตรน่ะ ต่างก็เกิดในวันเดียวกัน เธอมีคุณอันน่าสรรเสริญหลายประการ แม้ในยามยาก ก็เป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายไม่ทิ้งกัน คอยติดตามมหาบพิตรไปทุกหนแห่ง จงรักภักดีต่อมหาบพิตรอย่างสูงสุด คอยถวายการปรนนิบัติ ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็แล้วธนูเสกน่ะ มีข้อเสียหายประการใด เหตุใดมหาบพิตร จึงคิดจะส่งธนูเสกให้ผีเสื้อน้ำกิน เป็นคนที่สี่ ขอถวายพระพร พระเจ้าจุลนีตรัสตอบว่า พระแม่เจ้า ครั้งกระโน้นน่ะ ธนูเสกคือเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกับฉันก็จริงอยู่ แต่ในบัดนี้น่ะ เขาไม่ได้มีความเคารพฉันเหมือนแต่ก่อน เขาประพฤติตีเสมอ โดยไม่มีความยำเกรง เหมือนฉันเป็นเพื่อนเล่นของเขา เขาหัวเราะเล่น ตบมือ และมองดูฉัน เหมือนในคราวที่ตกยากด้วยกัน ในฐานะที่เป็นมิตรร่วมยาก เขาจึงได้รับพรจากฉัน ให้เข้าหาได้ทุกโอกาสและทุกสถานที่ แต่เขากลับไม่เอื้อเฟื้อต่อฉันเสียเลย บางคราวน่ะ ฉันอยู่ในที่ระโหฐานกับเหล่าสนม หรือแม้ในเวลาที่กำลังสนทนาปราศัย กับนันทา ฉันสามีภรรยา เขาก็ดันพรวดพราดเข้าไปหาฉัน โดยไม่บอกไม่กล่าว นี่แหละ คือโทษของธนูเสก ขอพระแม่เจ้าโปรดพิจารณาด้วยเถิด พระแม่เพรี ได้ฟังเหตุผลนั้นแล้ว จึงทูลถามถึงโทษของพราหมณ์เกวัตเป็นลำดับต่อไป ขอถวายพระพร ท่านปุโรหิตเกวัต มีอุปการะแก่พระองค์มากทีเดียว ท่านเป็นผู้ฉลาดสามารถ เชี่ยวชาญในคัมภีร์พระเวท รอบรู้ในการทำนายทายทัก เรื่องสุบินนิมิต เรื่องฤกษ์ยาม โดยเฉพาะฤกษ์ยามในการยกทัพ และในการเข้ารบ รู้แม้กระทั่งเสียงร้องของสัตว์ทั้งหลาย บุคคลเช่นท่านเกวัตนี้น่ะ หาไม่ได้ง่ายเลย ปุโรหิตเกวัตน่ะมีโทษอะไร มหาบพิตรจึงทรงดำริ ที่จะทรงส่งให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นคนที่ห้า ขอถวายพระพร พระเจ้าจุลนีตรัสตอบว่า แน่ละพระแม่เจ้า ท่านเกวัตปุโรหิตน่ะ มีความรู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆและถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของปัญจาละทีเดียว ตลอดเวลาที่ปฏิบัติราชกิจในราชสำนักของฉัน ท่านเกวัตก็มุ่งสนองงานของฉัน ได้รอบด้านอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดูเหมือนจะไม่มีใครเกิน แต่ก็นั่นแหละ ท่านเกวัตน่ะก็มีข้อเสียหายอยู่เช่นกันคือ ในท่ามกลางมหาชน ท่านเกวัต มักเลิกคิ้วมองดูฉัน ด้วยสายตาที่แสดงอำนาจ และความเป็นผู้รอบรู้อยู่เสมอ แล้วก็เหมือนโกรธฉันอยู่เรื่อยๆนี่แหละ อันนี้แหละคือโทษของท่านเกวัต ที่ฉันเล็งเห็น พระเจ้าจุลนี ทรงมีพระดำรัสตอบพระแม่เพรีอย่างถี่ถ้วน ตามที่พระองค์ทรงพิจารณาเห็น ซึ่งนับว่าเป็นการประกาศ ถึงพระราชอัธยาศัยอันละเอียดอ่อน และซื่อตรงของพระองค์ คือมิได้ทรงละเว้น ในเมื่อทรงเห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ของบุคคลผู้ใกล้ชิด และไม่ได้ทรงปิดบังอำพรางความไม่ดีไม่งามของผู้ใดเลย ลำดับนั้น พระแม่เพรีจึงทูลถามว่า ขอถวายพระพร ข้อที่มหาบพิตรตรัสว่า เมื่อส่งคนทั้งห้าให้กับผีเสื้อน้ำแล้ว คนที่หก ที่มหาบพิตรจะส่งให้เป็นคนสุดท้าย ก็คือมหาบพิตรเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่า มหาบพิตร จะทรงสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อปกป้องชีวิตของมโหสถไว้ โดยไม่ทรงคำนึงถึงความทุกข์ยากใดๆเลย อาตมาภาพจึงใคร่จะทราบว่า มหาบพิตรน่ะ ทรงเห็นคุณของมโหสถบัณฑิตอย่างไร จึงทรงตัดสินพระทัย กระทำสิ่งที่ทำได้ยากถึงเพียงนั้นน่ะ ขอถวายพระพร พระเจ้าจุลนี ทรงสดับคำถามของพระแม่เพรีแล้ว ก็ทรงมีพระราชประสงค์ จะประกาศคุณความดีของท่านมหาบัณฑิตให้ปรากฏ จึงมีพระดำรัสตอบว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า มโหสถบัณฑิตนะ แม้จะมาจากบ้านเมืองอื่น แต่ก็มาด้วยมุ่งประโยชน์ และความเจริญแก่ฉันเป็นสำคัญ และนับแต่เธอเข้ามารับราชการ ในราชสำนักของฉัน ฉันยังไม่เคยเห็นมโหสถทำความชั่วเลยแม้แต่น้อย แม้ความประมาทพลั้งเผลอใดๆน่ะ ก็หามีไม่ ฉันมั่นใจเหลือเกินว่า แม้ฉันจะต้องตายไปเสียก่อนในวันนี้ก็ตามทีเถิด แต่หากว่ามโหสถบัณฑิต ยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ย เธอย่อมจะคอยคุ้มครองปกป้องลูกหลานของฉัน ให้อยู่เป็นสุขไปอีกนาน ตราบเท่าที่เธอยังมีลมหายใจ เว้นมโหสถบัณฑิตแล้ว ในมหาปฐพีนี้ จะหาใครที่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้ง ถึงเหตุแห่งความเจริญ ทั้งในปัจจุบัน และอนาคตนั้น หาไม่ได้ง่ายเลย ด้วยเหตุนี้แหละ ฉันจึงไม่ยอมส่งมโหสถบัณฑิตผู้ไร้โทษ ให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นอันขาด พระเจ้าจุลนี ทรงประกาศเกียรติคุณของมโหสถบัณฑิต ในที่ประชุมของเหล่าข้าราชบริพารอย่างสูงเด่น ประหนึ่งทรงยกดวงจันทร์ขึ้นเหนือหมู่เมฆฉะนั้น เมื่อเกียรติคุณของมโหสถบัณฑิต ได้เป็นที่ยกย่อง ในท่ามกลางเหล่าข้าราชบริพารแล้ว ความกังวลใจของมโหสถบัณฑิตที่มีอยู่ ก็พลันมาลายหายสูญไป ส่วนว่าเกียรติคุณของมโหสถบัณฑิต จะขจรขจายไปกว้างไกลขนาดไหน แล้วบั้นปลายชีวิตของมโหสถจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป